สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด ชาแนล แล้วก็มาขนของนะคะเนาะเตรียมเอาไว้ กับคงกับข้าว
อ่ะได้ครับ
หมด
อะไร มาติดตามมาจากลาว ไม่ขนของ
ได้ไปชิ
เดี๋ยวเราก็จะขนเครื่องมือลงจากรถไว้ก่อนนะทุกท่าน
ไปแล้วเราติดตาม
เดี๋ยวผมไปขนของก่อนนะครับ
ว่าไงโจนาธาน
ไม่ครับ คนหล่อ
พ่อพ่อโจนาธาน
ถึงแล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรา
โอ้โหหนักเหลือเกิน
เตรียมของลงเลย
เราเลเวลยังไม่ถึง ไฟรุ่นใหญ่เขายก
เออ คงหลายนะ
เอาไว้ข้างๆหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้
นี่แหละใกล้ๆนี้
ก็หนักเลย
พากันขนของลงจากรถ เราก็
หมดแล้ว
โอ้โหกำลังตั้งกล้องจะเดินไปหมดเฉยเลย
มีไม่กี่อย่าง
ไปปิดท้าย
ปิดท้ายเหรอโอเคเดี๋ยวปิดท้ายก็ได้ได้
เพราะว่าส่วนมากของมันอยู่นี่เนาะก็เลยไม่ค่อยมีอะไรมาก
แล้วนั่งลงนั่งร้านเราก็เรียบร้อยแล้วเนาะโต๊ะเต๊ะเก้าอี้
ใช่ อะไรเอา
โอ้โหทำไมกระติกน้ำสวยจังเลย
เอาแปรบอกหรือว่าเอาอะไรดีไม่รู้เหมือนกันนะ
ต้องรอถามเขาก่อน ว่าจะทำยังไงต่อเนาะ
เออทำตาม
เอาปอนบิ้วไปเลยทีนี้ถือกล้องไปเลย
ใช่
รอไปหมดหรือกิเลส
ปอนจำได้มั้ย
ก็วางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะเนาะ คงกับข้าว
ทรงผมตามใจช่าง
ไม่รอนะแต่ผมไม่กล้าทั้งหมดผมนี่
ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ